สวัสดีค่ะสำหรับบทเรียน PHP ในวันนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการสร้างฟังก์ชันใช้เองกันนะคะ จากบทความที่แล้วนะคะ เราได้นำเสนอเกี่ยวกับ built-in function นะคะ คือฟังก์ชันที่ทาง PHP มีมาให้ เช่นพวกฟังก์ชัน Array หรือว่า date time พวกนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการสร้างฟังก์ชันใช้เองกันบ้างค่ะ เรามาดูกันที่ syntax ของฟังก์ชันกันก่อนนะคะ syntax ของฟังก์ชันเนี่ยจะต้องขึ้นต้นด้วยฟังก์ชันเสมอนะคะ เพราะว่าเราต้องการจะเขียนฟังก์ชันนะคะ มันก็ต้องขึ้นต้นด้วยฟังก์ชันแบบนี้นะคะ เราก็ต้องตามด้วยชื่อฟังก์ชันนะคะ ซึ่งชื่อของฟังก์ชันเนี่ยหลักการตั้งชื่อจะต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษร หรือไม่ก็ขีดล่างเท่านั้นนะคะ เราสามารถขึ้นต้นด้วยตัวอักษรแบบนี้ หรือว่าใช้ขีดล่างแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องตามด้วยพารามิเตอร์ หรือถ้าไม่มีเราก็ต้องใส่เป็นวงเล็บเปิดปิดว่างๆแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้คือปีกานะคะ syntax ง่ายๆที่ต้องจำเลยคือถ้าต้องการจะสร้างฟังก์ชันจะต้องมี syntax แบบนี้นะคะ ส่วนข้างในนี้เราจะใช้ไว้สำหรับระบุเงื่อนไขหรือคำสั่งการทำงานค่ะ อันนี้เราจะให้มันสั่งคำว่าทำงานคำว่า echo my php นั่นเองนะคะ รูปแบบของการเรียกใช้ฟังก์ชันก็จะตามจะเรียกจากชื่อฟังก์ชันนะคะ แล้วก็มี semicolon ปิดทุกครั้งด้วยนะคะ เรามาดูวิธีการแสดงผลของมันกันค่ะ ค่ะ มันก็จะแสดงผลคำว่า my php นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราได้เรียกการทำงานของคลาสไอของฟังก์ชัน test นะคะ มันก็จะเข้าไปในส่วนของฟังก์ชัน test แล้วก็ไปทำงานในส่วนของ echo my php นั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีการเขียนฟังก์ชันแบบระบุพารามิเตอร์กันบ้างนะคะ พารามิเตอร์ในที่นี้เราก็จะระบุเป็นตัวแปรเข้าไปในวงเล็บของฟังก์ชันตรงนี้นะคะ อย่างเช่นว่าเราต้องการจะให้รับพารามิเตอร์ name มานะคะ มันก็จะรับค่าตัวนี้มาทำงานภายในนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้เราต้องการจะให้ echo คำว่า my name is นี้นะคะ เราก็เรียกใช้พารามิเตอร์ name ค่ะ แล้วเวลาเราเรียกใช้คลาสนะคะ เราจะต้องระบุค่าให้กับพารามิเตอร์ที่เรารับมาด้วยนะคะ เราก็ระบุชื่อไปเลยค่ะ เอาคำว่ามาลีแล้วกัน ถ้าระบุเป็นค่า string อย่างนี้นะคะ อย่าลืมเครื่องหมาย single quote หรือ double quote อย่างนี้ด้วยนะคะ เรามาดูการแสดงผลกันค่ะ ค่ะ มันก็จะแสดงผล my name is Mali นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราได้ส่ง Mali เนี่ยเข้าไปในพารามิเตอร์ที่ชื่อที่มีตัวแปรว่า name นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวแปรเนี่ยมันจะ เอามาทำงานในส่วนนี้นั่นเองนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราต้องการจะเพิ่มพารามิเตอร์เข้าไปอีกนะคะ เราต้องการจะเพิ่มพารามิเตอร์เข้าไปอีกหนึ่งตัว เราก็สามารถระบุได้แบบนี้นะคะ โดยใช้เครื่องหมายคอมมาคั่นค่ะ แล้วก็สร้างตัวแปรมาอีกหนึ่งตัวเลยค่ะ เราจะให้มันชื่อว่า last name เพื่อเราจะส่ง last name เข้ามาในนี้นะคะ ทำได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ให้เว้นวรรคสักหน่อย B R อย่างนี้นะคะ เราต้องการให้มัน แสดงค่า last name ด้วยนะคะ เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น my last name ก็ตัวแปร last name นั่นเองนะคะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งพารามิเตอร์นะคะ เวลาเราจะต้องการให้มันทำงานอ่ะ เราจะต้องมาระบุ ค่าให้มันด้วยนะคะ อย่างตรงนี้เราต้องมานะมาระบุให้กับตัวแปร last name นะคะ เราจะเป็น test ไปก่อนละกัน เรามาดูการทำงานกันค่ะ นี่มันก็จะ แสดงค่าของพารามิเตอร์ตัวที่สองขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสร้างฟังก์ชันใช้เองนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็คอยติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ